สวัสดีครับ วันนี้มาดูเทคนิคการใช้นะครับ หัวตัดหญ้าติดรถแม็คโครนะครับ รุ่นนี้ติดแม็คโคร Kubota kx ศูนย์สามสาม ขนาด สาม ตันกว่านะครับ ก็คือจากที่ทดลองนะครับ ไอ้ฝั่งด้านนี้เอาไว้กวาดหญ้าสูงนะครับ หรือต้นไม้นะครับ กิ่งไม้นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ อ่าจะใช้ผมจะใช้ อ่าเล็มหญ้าเล็กนะครับ นะฮะ ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทดลองแล้วก็ โอเคใช้ได้ดี เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่า หญ้าสั้นๆ แบบนี้นะครับ ตัดออกมาจะเป็นยังไง อ่าสักครู่นะครับ เนี่ยฮะก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราฝั่งนู้นที่กันหินกระเด็นเนี่ยเอากวาดเข้าไปนะครับ อ่า เราก็จะไม่ค่อยโดนก้อนหินนะครับ ฮะใบคมก็จะไม่เสียหายเยอะนะครับ ด้านนี้นะครับ มันจะปัดไปด้านเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็อาศัยกวาดออกไปนะครับ นี่ครับ ความแรง ของเครื่องแล้วแต่เราเร่งเครื่องนะครับ จะเอางานละเอียดงานหยาบได้หมด เราจะกวาดเร็วกวาดช้าก็คือ อ่าเราสามารถ control ได้หมดนะฮะที่ตัวรถ มันจะมีติดลายแยกนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้อ่าแล้วก็จะลองดูถ้าตัดต้นไม้สูงจะใช้อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ อ่าสักครู่ฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถ้าติดต้นไม้สูง ขอปรับตั้งกล้อง สักครู่ อ่าเดี๋ยวหามุมกล้องก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัดให้ดูว่า ไม้ กิ่งใหญ่ ถ้าเราจะจัดการ กับมันจะทำได้ไหม โอเค อ่าโอเคครับ อย่างที่เห็นก็คือเราก็ต้องหามุมเข้ามานิดนึง ให้มันเข้ามาฝั่งนี้ อ่าผมอาจจะตั้งรถผิดพอดีไปตั้งมุมฝั่งนู้นก็เลยกวาดเข้าลำบากนะครับ อ่าตัวเครื่องเหล็กกล้าอย่างดีนะครับ เครื่องไม่ร้อนนะครับ อ่าตัว ตั้งสายพานนะครับ ตั้งได้ สายไฮดรอลิก ไม่ร้อนนะครับ เครื่องทำงานปกติ จุดยึดจุดอัดจระบีนะครับ สายพานคู่นะครับ ตรงนี้เย็นเฉียบไม่มีความร้อนสะสมใดๆนะครับ ก็ทำงานได้ยาวๆนะครับ สายกลับ นะครับ ไม่ร้อนนะครับ อันนี้ทำงานมาแล้วหลายชั่วโมงฮะตั้งแต่เช้า อ่าโอเค เดี๋ยว ไป รีวิว งานด้านอื่นๆนะครับ แล้วก็จะทดลองใช้ นี่นมหนู ใช้แบบต่อเนื่องยาวๆนะครับ ว่าจะเกิดปัญหาอะไรไหมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ